วันนี้รายการบ่านวยกั๊กมาสัมภาษณ์แม่เลี้ยงใหญ่ วันนี้เงินไหลมาเป็นล้าน มีนโยบายจะได้ของนี้แม่เลี้ยงใหญ่นี่หันลูก้าเข้ามานี่จะขายขาดทุนเพื่อฮื้อกำไรแกลูก้าปีใหม่มาถึงนี่หรือว่าขายพออยู่ได้
ขายพออยู่ได้ ไม่กล้าอยู่ได้ ลูกค้าอยู่ได้ดาวจะได้มาหากันบ่อยๆค่ะ
ร้านนี้อยู่แถวไหนครับ
อยู่บ้านห้วยไข่พิกัดอยู่ใกล้ๆโรงเรียนบ้านห้วยไข่นะคะ
จากอำเภอจุนถึงจังคำเนาะ
อำเภอจุน ค่ะ มามาได้สองทางค่ะ
ห่าง สองทาง
ห่างจากเชียงคำสิบหกโล
ห่างจากเชียงคำสิบโล
ห่าง ห่างจากจุนสิบสองโล
สิบหกโล
ค่ะ อยู่ชุมชน
สินค้าดีมีคุณภาพ
เราคัดเองค่ะ สินค้าเราไม่ได้ซื้อตอนจากตู้ไข่นะคะ เราคัดเองจากญี่ปุ่นมาเลยค่ะ
อ๋อ มีลูกมีหลานอยู่ปุ่นเนาะ
จ้าลูกชายเรียนอยู่นู่น
โอ้นั่น
จบแล้ว
ใครต้องการของดีราคาถูกฮือมานะครับวันเวลาสินค้าทยอยออกเรื่อยๆ
ค่ะ
ขายทุกวัน
ขายทุกวันเราเติมสินค้า สินค้าวันนี้แกยังยังบ่หมดเลยเจ้า ค่ะ
อ๋อนะครับ
เติมเดี๋ยวเติมให้ลูกค้า ลูกค้าได้ของใหม่เนาะ
ฮะ
อ่า
หมายความลูกก้าเข้ามาบ่ผิดหวัง
ไม่ผิดหวัง
ไม่ผิดหวัง
ค่ะ
ของดีราคาถูกคุณภาพ ทุกระดับประทับใจนะครับแม่เลี้ยงใหญ่เป็นหลักชัย แม่กล้าลุยเองนะครับแม่กล้าลุยเองวันนี้ลุยเองเลย ขอได้รับความขอบคุณจากทางรายการบ่านวยกั๊กกิมนะครับเนอร์กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด subscribe ให้แก่ทางรายการ มุมนี้มุมรองเท้า มุมรองเท้าสินค้าเริ่มตั้งแต่สิบบาท มุมเซรามิก เจอนั้นนะครับสินค้าดี ยอมรับสินค้าดีทุกคนชอบของญี่ปุ่นเพราะว่า คุณภาพ ราคาถูก ลองพอนะครับ เจ็ดสิบบาท อืมก็บอกแป้งนะก็บอกแป้ง เจ็ดสิบบาท จากกัน แปด ร้อยห้าสิบบาท โอ้สามตัว ไม่แพง ไม่แพง
ไม่ตะเกียเอาซ่ามาใส่แต่
ไม่เลี้ยงได้หลายก็วันนี้
ได้หลายอยู่เจ้าเต็มซ่า
เต็มซ่าเนาะ ของดีรีบ รีบซื้อรีบหาสินค้ามีอันเดียวเนาะ รีบตัดสินใจวันนี้ได้หลายก็ครับ
ได้หลายชิ้นเจ้า
อันอันนี้อะไรอย่างนี่
หม้อทองเหลืองเจ้า
หม้อทองเหลืองจับจองเป็นเจ้าของแล้วเนาะ
เจ้า
จับจองเป็นเจ้าของนะครับตัวนี้บอกเอาไปใจของกันครับเนี่ย เนี่ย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 เออหายากเนอะ กาน้ำเนาะ บ่มีแล้วนะ
จะเอา
ฮะ เออเอาเอาเอาเลยฮะ
เรียกมาด้วยกัน
ตัวใดแน่นะตั้ง
ร้อยห้าสิบเจ้า
โอ้น่าเอาเนอะร้อยห้าสิบบาทนี่เนาะเอาชุดทองเหลือง นะได้เงินได้ทอง มุมตังบนครับ ตุ๊กตา ป้าโทม่วนม่วนวันนี้ม่วนนะครับเนอะรายการบรรยากาศมาม่วนแต่ มาดู นี่ถ้าจะมาตั้งแต่เจ้ามืดแหละ
เจ้า
ต้องมาจองคิวหนึ่งกันเนาะ
เจ้า
<laughs> ก็เลี้ยงแม่เลี้ยงครับ เสื้อผ้า เสื้อกันหนาวซื้อตอนออกห้อนเนี่ยมันถูก นะครับ ถ้าซื้อกำลังจะเข้าหนาวนี่แปลงแม่เลี้ยงได้อย่างสองวันนี้นี่
ได้คุณเจ้าสร้างกันเลย
อ๋อเอามาเป็นซ่าเลยเนาะ
มาเป็นซ่า
นี่นี่ถ้าจะมาคิวหนึ่งนี่
คิวหนึ่งบ้านหน้าบ้านนี่เจ้า
อ๋อโทษบ่มาเสียหายเนาะมาวันแรกโอ้ เจ้าของร้านยินดียินบานนั่นตะ อืม รองเท้า วันนี้มีโอกาสแม่เลี้ยงใหญ่เป็นลมแน่นอนนะฮะนับสตังค์ <laughs> แม่เลี้ยงใหญ่จะเป็นลมเพราะนับสตังค์ครับนับสตังค์
ก่อนเอาหม้อแปลงมาให้นะแต่ว่าไม่มีเครื่องมือเลยรอบนี้
อันของของ ของอีป้อกล้าถ้าจัง ขอได้รับความขอบคุณจากทางรายการหมอหน่วยกันนะครับผมขอบคุณครับ ขอบคุณ ขอบคุณ